สวัสดีครับ มีคำถามมาเยอะนะครับว่า เราซื้อ ULX สแกนที่มันปันผลแล้วถอนได้หรือไม่นะครับ วันนี้จะทำการถอนให้ดูเนี่ย ก่อนอื่นเราเข้า MetaMask ครับ <coughs> พอเราเข้า MetaMask เรียบร้อยนะครับ เราก็เข้าตรง <coughs> ULX Scan ULX Scan .com นะครับนั่นโทษที ULX Scan .com นะครับ เข้าไปที่ ULX Scan เสร็จแล้วเราจะต้องมาเมนู Staking นี้ครับ Staking ปุ๊บเรา connect เข้าไป เราเจอทรัพย์สินของเราอยู่นี่ครับ นี่ไอตัว pending นี่แหละครับ แปดพันแปดร้อยสิบหก ผมจะเคลมออกมานะครับ เราก็เคลมตัวนี้ครับ เคลมเลย คลิกเคลมอีกครั้งหนึ่ง เคลมตัวข้างล่างนะครับ ถ้าเป็นตัว claim and restake ตัวข้างบน มันจะเป็นตัวที่เราจะต้องโยกเงินปันผลให้ไปเป็นฐานไอ้ ULX ที่เป็นปันผลเนี่ยให้ไปเป็นฐาน แต่ตอนนี้เราต้องการเคลมออกมาเลยเราคลิกเคลมตัวข้างล่างครับ คลิกเลย พอคลิกเรียบร้อยนะครับ มันก็จะให้เรา confirm อีกครั้งหนึ่ง มันจะไปกระเป๋าไหนมันก็จะแจ้งนะครับ เราก็คลิก confirm ตัวนี้ มันจะมีค่าแก๊สอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ ULX นะครับ อ่า อย่างเงี้ย success เรียบร้อยนะครับ พอ success เรียบร้อยเราก็กลับมาดูที่กระเป๋า อันนี้กระเป๋าที่เป็นของอุตรเราก็ดูตรงนี้ ตอนนี้ยังไม่มานะครับ เราเคลมออกมาแล้วยังไม่มา อย่าโทษนะครับ อุตรอนตัวนี้เราจะต้องมากระเป๋าที่ถูกต้องพอดีผิดกระเป๋านะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ นี่เห็นไหม แปดพันแปดร้อยสิบแปด แปดพันแปดร้อยสิบแปด ตอนนี้ยังอยู่บล็อกเชนของอุตรอน เราจะต้องข้าม chain ครับ โดยการ bridge นั่นก็คือเราเข้าไปที่ อุตรอน swap นะครับ อุตร swap dot com เราก็คลิกอุตรอนนะครับ